สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเชิญชวนลูกศิษย์ครูหนอน มาเรียนหลักสูตร ใหม่ด้วยกัน คือจะพูดว่าหลักสูตรใหม่เนี่ยก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำนะฮะ หลักสูตรการตรวจแก้ต้นฉบับแปลเนี่ยเคยเปิดรุ่น 1 ไปเมื่อปีพ.ศ. 2559 รุ่น 2 พ.ศ. 2560 จากนั้นเนี่ยหลักสูตรเนี่ยผมไม่ได้เปิดอีกเลย ทีนี้มีหลายคนเนี่ย เขาเคยเห็นในหน้าเว็บไซต์ว่ามีหลักสูตรนี้ ก็มา ถามผมแล้วก็เป็นกึ่ง ขอให้เปิดนะฮะ ตอนนี้หลักสูตรอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้เปิดสอน onsite แล้ว เพราะว่านักแปลมือใหม่รุ่นสุดท้ายเนี่ยมีคนมาเรียนแค่ 5 คน นักแปลมืออาชีพมีคนมาเรียนแค่ 6 คน แล้วตอนนี้ผมย้ายบ้านมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วด้วย มาอยู่ที่วังน้ำเขียว ทีนี้ไอ้หลักสูตรการตรวจแก้ต้นฉบับแปลเนี่ยเนื่องจากมีคนอยากเรียนเยอะ ที่ผมไม่ได้เปิดเนี่ย ทั้งที่มีคนเรียนเยอะเนี่ยเนื่องจาก มันเป็นหลักสูตรที่วิทยากรเหนื่อยมาก เพราะว่าจะต้องตรวจการบ้านเนี่ย ของผู้เข้าเรียนเนี่ยทุกคน นะฮะแล้วก็เอาทำใส่ PowerPoint แต่ส่วนนี้ไม่ใช่ส่วนที่ผมเหนื่อยยากที่สุด ส่วนที่ผมเหนื่อยยากก็คือเป็นการเหนื่อยใจมากกว่า คือกำหนดให้ส่งการบ้านแล้วเนี่ยไม่ยอมส่งกันตามกำหนดนะฮะซึ่งไอ้ครั้งนี้ผู้ที่จะเข้าอบรมได้เนี่ยนะฮะจะต้องผ่านการเรียนกับผมอย่างน้อย1หลักสูตร รวมหลักสูตรวิดีโอออนไลน์ด้วย คือบางคนไม่เคยเรียนกับผมแบบเห็นหน้ากันเนี่ยแต่เรียนแบบวิดีโอออนไลน์ก็มาเรียนหลักสูตรนี้ได้นะครับ รับสมัครเนี่ย8 ถึง 12 คน อันนี้เนี่ยกำหนดจำนวนตายตัวเลย เพราะว่าถ้าน้อยกว่า 8 คนเนี่ยผมไม่เปิด เนื่องจากเนื้อหามันจะไม่พอเรียน ทีนี้ถ้าเกิน 12 คนเนี่ย เดี๋ยวเนื้อเวลามันไม่พอนะฮะเราจะเรียนกันทั้งหมดเนี่ย5วัน โดยที่ผู้เข้าอบรมเนี่ยจะต้อง ส่งบทแปล เป็นไฟล์เนี่ยนะฮะยาวประมาณ 5-7 หน้า A4 พร้อมกับไฟล์ต้นฉบับภาษาต่างประเทศ มาภายในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2565 ทีนี้หลักสูตรเนี้ย ผมก็เลยปรับวิธีก็คือว่าใช้เวลาเรียนเนี่ยทั้งหมด 5 วัน โดยวันแรกเนี่ยเริ่มวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 จากนั้นเนี่ยเราจะหยุดยาวเลยไอ้ช่วงหยุดยาวเนี่ยทุกคนจะได้ไปทำการบ้าน มีเวลาให้ 10 กว่าวันเนี่ยนะฮะก็คือไอ้ต้นฉบับแปลที่ส่งผมมาก่อนเนี่ย หลังจากที่เรามาเรียนเคล็ดวิชาการตรวจแก้ต้นฉบับแปล แล้วเนี่ย ซึ่งผมสอนทั้งการตรวจแก้ต้นฉบับแปลของตนเองและต้นฉบับแปลของผู้อื่นเราก็มีเวลา10กว่าวันเนี่ยก็กลับไปทำการบ้านกันก็คือไปตรวจแก้ต้นฉบับแปลของตัวเองซึ่งไอตอนที่ส่งมาเขาคงจะคิดว่าเฮ้ยมันสุดยอดแล้วไม่ต้องแก้แล้วแต่พอเรียนแล้วจะเห็นที่แก้เยอะนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็แก้งานของเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ย อีกอย่างน้อย2ชิ้นตรงนี้อย่าขี้เกียจทำการบ้านนะฮะคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือคนที่ ตั้งใจทำการบ้านแล้วฝีมือจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว นะเราจะมาเจอกันอีกทีนึงเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่ 12 และอาทิตย์ที่ 13 วันเสาร์ที่ 19 และอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 4 วันเนี่ยเราจะเอาผลงานที่ตรวจแก้กันมาเนี่ยเอามาอภิปรายกันซึ่งผมก็จะตรวจด้วยคือทุกคนต่างคนต่างทำมาแต่ผมจะตรวจของผู้เข้าเรียนเนี่ยทุกคนเลย และเอามาขึ้น PowerPoint ให้เห็นว่าแก้ตรงไหนไปบ้างนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็อภิปรายกันว่า ผมแก้แบบนี้ได้ไหมหนูแก้แบบนี้ได้ไหมเราจะได้เกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว หวังว่าลูกศิษย์ครูหนอนจะสมัครมากันเยอะๆนะฮะไม่ใช่เยอะๆสมัครมากันเนี่ย8-12 คนเนี่ยแล้วผมก็จะไปจากวังน้ำเขียวเนี่ยไปอยู่กรุงเทพสักช่วงหนึ่งเพื่อสอนจนจบหลักสูตรนี้ ก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ในคำอธิบายส่วน Facebook เนี่ย มันมีหน้าฟีดเนี่ยมันแปะตรงด้านหน้านั้นได้เลยเนี่ยผมก็จะแปะไปตรงนั้นเลยก็อ่านรายละเอียดตรงนั้นนะฮะ ไม่เข้าใจเนี่ย ไลน์มาถามคือผมไม่ค่อยสะดวกที่จะเข้าไปตอบ Facebook สักเท่าไหร่เพราะว่าอยู่บ้านนอกอ่ะ มันคือ แบตเตอรี่อะไรมันก็ชาร์จลำบากผมก็เลยเปิดแบบประหยัดแบตที่ประหยัดแบตเนี่ยผมไม่ได้ตั้ง Facebook ไว้ผมตั้งไว้แต่ไลน์นะฮะมีอะไรก็ถามมาทางไลน์แล้วพบกันครับสวัสดีครับ